อัปเดตวิธีโพสต์คลิปลง TikTok ปุ่มโพสต์คลิปใน TikTok อยู่ตรงไหนไปดูกัน เข้าไปที่แอป TikTok พอเราเข้ามานะคะด้านขวาตรงนี้นะคะ โปรไฟล์ด้านขวาล่าง มือถือแต่ละคนไม่เหมือนกัน ใครที่ทำแล้วหน้าตาไม่เหมือนครูแน็ตตี้ให้คุณแคปหน้าจอแล้วก็ส่งรูปมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะครูจะได้ช่วยดูให้ เข้าไปที่บวกข้างล่างเลย เขาก็จะถามว่าคุณจะอัดคลิป สิบห้า วิ หกสิบ วิ หรือ สาม นาทีนะคะ แนะนำว่าถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ยทุกคนลองเอาแบบง่ายๆ หกสิบ วิไม่เกินค่ะ ฝึกทำคลิปสั้นๆ คนฟังจบปุ๊บรู้เลยว่าคุณมาให้อะไร แต่ถ้าใครที่มีคลิปวิดีโออยู่แล้ว ให้ทุกคนกดอัปโหลดด้านล่างนะคะ ทุกคนเลือกที่คำว่าวิดีโอได้เลย แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการจะเอาลงนะอย่างอันนี้คุณสถานที่สอนลูกศิษย์นะครูได้ตัดต่อไว้แล้ว เดี๋ยวนี้เนี่ยคนทำคลิปใน TikTok เนี่ยมีเยอะมาก เราพยายาม create สร้างสรรค์หาลูกเล่นอะไรเข้าไปนะ อย่างตัวนี้ครูแน็ตตี้ก็ใส่เอฟเฟกต์ที่แบบเคลื่อนไหวนะคะ ใครอยากทำเป็นก็ลองคอมเมนต์มานะคะ จากนั้นก็กดถัดไปแล้วก็กดโพสต์ได้เลยค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ